สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับตั้มทีวีนะครับ วันนี้อ่าเปลี่ยนยางนะครับผม เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางจักรยานสามล้อนะครับผมล้อหลังนะครับ มาดูนะครับว่าผมจะเปลี่ยนยังไง โดยที่ไม่ต้องถอดล้อออกมานะครับผม ดูนะครับผม ครั้งแรกนะครับ เปลี่ยนยางจักรยานสามล้อล้อหลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับผม แป๊บนึง ครับ ก็ปกตินะครับผม ก็ ขันจุกลมก่อน ล้อฝั่งนี้ปะ ปะไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ เมื่อตอนเช้าตอนตอนตอนเที่ยงนะครับผมปะไปแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ดูนะครับ งัดตัวเดียวแล้วก็หมุน หมุนเอาเลยครับผม ง่ายครับผม นะ ปะไปแล้วนะครับ รอบนึงนะครับ แต่ว่าไม่อยู่นะครับผม ก็คือ เฮ้ยยางไม่เป็น ก็คือจะเปลี่ยนนะครับผม ไม่รู้มันไม่รู้เหยียบอะไรนะ บดมานะผมบดมาจากทุ่งนา
ก็แม่กินเท่าไหร่กินไปกินเท่าไหร่ ยายมาอะไรเอิงเด้อไปในบ้าน
บดมาจากทุ่งนานะผมประมาณสองกิโลนะครับโอ้ น่าจะออกที่เดิมอยู่เนาะ
กินได้ยี่บอกกินได้ยี่บอก
ได้อยู่
กอดแล้ว
มันเกิด
เอาเอา
นี่นะครับผม ออกได้แล้วนะผมไม่ต้องถอดล้อนะครับผมที่แรกผมก็คิดว่าจะได้ถอดล้อหรือเปล่าวะเออ ไม่ต้องถอดนะเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับว่ามันเหยียบอะไรนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเหยียบอะไรนะครับ นะครับ เช็คดูก่อนนะครับผม เออ โอ้ย เหยียบตะปูยาย
ยันตะปูบ่
อืมเห็นอยู่ เอาดึงออกอยู่ นี่นะครับ
เจ้าก็เอาสอบยาใต้ไม้ไปบังคับมันสอบยากินไปหมดแล้วสอบยาเจ้าแล้ว
โอ้มันเป็นตะปูยังวะ โอ้มันเป็นตะปูอันนั่นนะ ปูน้อยอ่ะ ปูเขาตีอันกิฟนะครับผม เป็นตะปูตีกิฟนะครับ ตีกิฟสายไฟอ่ะ เล็กๆนะครับ เติมลมมาแล้วครับผม ครับผมก็เติมลมนะครับผม แข็งนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยครับผม จริงๆถ้าไม่รอปั๊มลมก็แป๊บเดียวนะครับผมเสร็จนะครับ เมื่อกี้รอปั๊มลมนะผม เยี่ยม ปิดฝานะครับผม ปิดฝาน็อต เสร็จเรียบร้อยครับผม